ตอนนี้เขมรเริ่มแตกเป็นสองฝักสองฝ่ายแล้วนะครับค่อนข้างจะเห็นชัดเจนแล้วนะครับว่าการรบที่ผ่านมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนั้นนะครับที่ประเทศไทยนั้นเปิดยุทธการทางอากาศนั่นคือหัวใจของชัยชนะ สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องปาหนุ่ยทีวีและทางช่องเขมรวันนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขณะนี้ YouTube กำลังปิดกั้นการมองเห็นอยู่นะครับฝากคอมเมนต์ให้เยอะๆแล้วก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับฝากกดแชร์ด้วยทำให้ช่องมันดูแล้วว่าคลิปแต่ละคลิปของป๋าไปนั้นเป็นคลิปที่ดูได้นะครับแล้วก็มีคุณภาพพอสมควรหรืออาจจะแค่เริ่มต้นคุณภาพก็ยังดีกว่านะครับที่ไม่ได้มีการกดไลค์ไม่ได้มีการกดแชร์เลยนะครับเอาละครับวันนี้นี่แหละที่ป๋าจะมาพูดเนี่ยก็คือเรื่องของความแตกแยกระหว่างในเขมรตอนนี้เริ่มปริเลยนะครับ เริ่มปริแล้วหลังจากที่มีการนะครับรบพุ่งใส่กันนะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมซึ่งเป็นวันหยุดยิงเนี่ยนะครับเราจะเห็นได้ว่ากองทัพอากาศเรามีบทบาทมากที่สุดในการทำการรบครั้งนี้เพื่อป้องกันอธิปไตยและป้องกันการรุกรานของเขมร จึงทำให้เขมรเนี่ยพยายามที่จะเรียกเราเป็นการประชุมด่วนอยู่ตลอดเวลานะครับมีการประชุมด่วนสัปดาห์แรกของเดือนมกราคมปี หกเก้า เอาเราปฏิเสธไปนะครับว่ายังไม่พร้อมนะก็มีการกำหนดนะครับสัปดาห์ที่สองและสัปดาห์ที่สามเขมรเรียกเรามาเจรจาถึงสามครั้งด้วยกันจนครั้งที่สามนั้นรัฐบาลโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศนะครับก็ได้ตอบหนังสือไปว่าในขณะนี้รัฐบาลเราเป็นรัฐบาลรักษาการซึ่งไม่มีอำนาจในการตัดสินใจเพราะกฎหมายไม่ได้ให้อำนาจตรงนี้เอาไว้นะครับทำให้เขมรเกิดความหงุดหงิดงุ่นง่านนะครับและรู้ว่านะฮะอยากจะทำสงครามครั้งที่สามเพราะเนื่องจากว่าเขมรได้อาวุธดีๆมาใหม่ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับการนำเข้าอาวุธต่างๆตอนนี้ไม่ได้เข้าทางเครื่องบินแล้วต่อแต่ตอนนี้ มาขนส่งรถยนต์ข้ามแต่ละประเทศข้ามแต่ละประเทศมาแล้วก็บางชิ้นก็มาทางเรือซึ่งไม่ได้ผ่านอ่าวไทยมุ่งตรงจากมาเลเซียวิ่งเข้ากับประเทศเขมร ทำให้ไทยเราเนี่ยบางทีก็ไม่สามารถจับความเคลื่อนไหวได้อะไรได้เพราะไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรนะครับมันไม่ได้ผ่านน่านฟ้าไทยและมันก็ไม่ได้ผ่านน่านน้ำไทยด้วยแต่ตรงนี้มันไม่ใช่หัวใจสำคัญของเรื่องที่วันจะมาพูดกันวันนี้แต่สิ่งที่จะมาพูดกันวันนี้ผมอยากจะยกตัวอย่างให้พี่น้องประชาชน เอฟ ซี ได้เห็นว่ากองทัพอากาศนั้นเป็นหัวใจหลักในการทำสงครามและนับจากนี้ไปกองทัพอากาศไทย ก็เตรียม จะปลดระวางเครื่องบินรบนะครับซึ่งมีอายุมามากกว่า ห้าสิบ ปีอย่างเช่นเครื่องบิน เอฟ ห้า ที่ล่าสุดมีการบินไปโฉบมีการบินไปโชว์เฉยๆนะครับก็จะเปลี่ยนเป็นกองนะกองกองบินโดรนนะครับซึ่งจะมีสองจุดด้วยกันที่กองทัพอากาศได้พิจารณาเอาไว้และตอนนี้ได้เริ่มขยับแล้วนั่นคือกองบินที่ ยี่สิบเอ็ด และกองบินที่ ยี่สิบสาม จะเป็นกองบินอาจจะเป็นกองกองบินโดรน นะครับเอาละครับทำไมถึงว่าเขมรถึงปริแล้วนะครับแผลมันแตกหนองมันแตกแล้วแผ่นดินก็เลยปริเนื่องจากว่ามีประชาชนกลุ่มใหญ่ๆกลุ่มหนึ่งซึ่งกลุ่มนั้นก็จะประกอบไปด้วยคนตกงานซึ่งเป็นคนจำนวนมากกับคนที่สูญเสีย ลูกหลานสามีพ่อแม่ตัวเองไปในการในการรบตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่จนถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดธันวาคมนะครับยี่สิบสี่กรกฎาคมถึงยี่สิบเจ็ดธันวาคม ต่างฝ่ายต่างที่จะป้อนข้อมูลนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งรัฐบาลของนายฮุนเซน เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนายฮุนเซนมีอาการโกรธนะครับว่าทำไมประชาชนของเขาถึงต้องมาถามหาญาติพี่น้องจนกระทั่งมีคำสั่งเป็นคำสั่งเฉพาะขึ้นมานะครับว่าห้ามประชาชนเขมรสอบถามเรื่องการสูญหายหรือเสียชีวิตของทหารเขมรเพราะเนื่องจากว่ารัฐบาลได้ชี้แจงไปแล้วโดยเฉพาะยิ่งนะครับผ่านทางกระทรวงกลาโหมโดยโดยโฆษกกลาโหม พลโทหญิงมาลีเจียโสตาก็ประกาศไปแล้วว่าไม่มีการสูญเสียในรอบแรกรอบแรกตายร้อยกว่าคนรอบนี้ตายเพียงห้าคนเท่านั้นนะครับส่วนผู้บาดเจ็บรอบที่แล้วก็มีนิดเดียวแต่รอบนี้ก็จะมีมากขึ้น รวมถึงอะไรครับรวมถึงการต่อสู้ครั้งนี้ประเทศเขมรไม่ได้เสียดินแดนไปอย่างที่ข่าวที่จากฝั่งนายสมรังสีพูดมา แต่นั่นคือการคือการโกหกคำโตของ รัฐบาลนายฮุนเซน แต่ในขณะเดียวกันนี่นะครับที่รัฐบาลนายฮุนเซนประกาศไปแล้วมีนางพลโทหญิง มาลีโสเจียตาก็ออกมาแถลงไปแล้วยังไม่พอครับวันนี้เขมรได้สร้างกองทัพ เอ ไอ ขึ้นมาใหม่ นะครับได้มีการทำนะครับเรื่องของการที่นักรบของเขาเนี่ยได้เดินทางกลับบ้านหาลูกหาเมียอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งมันเป็น เอ ไอ คนเขมรเนี่ยไม่จำเป็นต้องอยู่ต่างประเทศวันนี้คนเขมรอยู่ในเขมรเองก็รู้ว่าตรงนั้นมันคือ เอ ไอ ที่รัฐบาลเขมรโดยเฉพาะยิ่งการนำของนายฮุนเซนเอามาปลอบโยนเอามาปลอบพี่น้องประชาชนของเขาแต่ในขณะเดียวกันนะครับยังมีกลุ่มขั้วอำนาจอีกขั้วอำนาจหนึ่งซึ่งขั้วอำนาจนี้ถูกจับตามองและมีข่าวลือมีการปล่อยข่าวมาว่าจะทำการรัฐประหารรัฐบาลนายฮุนเซนมากว่ายี่สิบกว่าปี ก็ไม่เคยมีการทำรัฐประหารทันทีจนกระทั่งนะครับ มีการรบพุ่งใส่กันแล้วประเด็นทางการเมืองก็หมายความว่ามีข่าวลือว่าวันนี้จะมีการเตรียมทำรัฐประหารโดยร่วมมือกับจีนและนะครับรัสเซียรวมถึงสปปลาวก็สนับสนุนกลุ่มอำนาจนี้นั่นคือกลุ่มของพลเอกเตียบันโดยมีพลเอกเตียเซเฮฮาฮานะครับเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและรองนายกรัฐมนตรีถามว่านายเตียเซฮาเนี่ยมีอำนาจบาดใหญ่ถึงขนาดนั้นเลยเหรอตำแหน่งที่นายเซียฮาเป็นอยู่นั่นคือตำแหน่งขาลอยไม่มีอำนาจไม่ได้ควบคุมทหารไม่ได้สั่งการกับกองทัพได้คนที่สั่งการกองทัพได้มีอยู่สามคนครับคือหนึ่งนายฮุนเซนสองนายฮุนมาเน็ตสามก็คือนายฮุนมานิตซึ่งเป็นนะครับปัจจุบันนี้นะครับเป็นผู้อำนวยการข่าวกรองแห่งชาติเขมรและยังเป็นรองผู้บัญชาการทหารบก นะครับฉะนั้นการการแบ่งแยกสายบังคับบัญชาของทหารของทางเขมรกับเราเนี่ยจะคล้ายๆกันคือตำแหน่งสูงๆมันจะเป็นขาลอยนะครับส่วนคุมคุมกำลังหลักก็คือผู้บัญชาการทหารบก ส่วนผู้บัญชาการทหารสูงสุดก็ตำแหน่งเทียบเทียบกับรัฐมนตรีกลาโหมคือไม่มีอำนาจอะไรในการสั่งการมีแค่ผ่านหนังสือแล้วก็เป็นเบ้เดินทางไปประชุม แต่ในขณะเดียวกันไอ้เรื่องข่าวลือที่มันปรากฏมาอยู่นี้นี่ทำให้นายฮุนเซนนะครับเมื่อไม่กี่วันนี้นายฮุนเซนก็ออกมาพูดนะครับต่อที่สาธารณะในที่ประชุมของรัฐมนตรีรัฐบาลของนายฮุนเซนรวมถึงฝ่ายค้าน วันนี้นั้นไอ้วันนั้นเนี่ยนะครับนายฮุนเซนได้ได้กล่าวว่าประเทศเขมรจะอยู่ร่มเย็นเป็นสุขได้ต้องภายใต้การนำของเขาเขาเป็นคนที่ปกป้องพิทักษ์รักษานะครับดินแดนต่างๆของเขมรและพร้อมจะทวงคืนในทุกๆที่ที่เป็นของเขมร แต่ว่ากลับมีกลุ่มอำนาจบางกลุ่มซึ่งเป็นกลุ่มอำนาจที่มองไม่เห็นพยายามที่จะมานะครับทำการรัฐประหาร และผมบอกได้เลยว่านะครับคนที่จะคิดทำรัฐประหารนั้นคิดผิด เพราะผมยังมีเพื่อนอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นพลเอกเตียเตียบัน นั่นหมายความว่า คำพูดนั้นเขากำลังชี้ทิ้งเป้าไปที่พลเอกเตียบันว่ากูไม่ได้ไว้ใจมึงนะแต่กูต้องลากมึงเข้ามาเกี่ยวข้องในประเด็นนี้เพราะว่ามีข่าวลือว่ามึงจะทำรัฐประหาร นั่นก็คือการการสยบข่าวลือและเป็นการตัดตอนไม่ให้พลเอกเตียบันทำรัฐประหารถ้าทำปุ๊บพลเอกเตียบันก็จะกลายเป็นคนที่ทำลายความคนที่ทำลายสันติภาพในเขมรซึ่งจริงๆกูก็ยังมองไม่เห็นว่าสันติภาพในเขมรมันอยู่ตรงไหนเราจะเห็นเพียงภาพเขมรอดอยากเขมรไม่ได้รับการศึกษานะครับเขมรตกงานเขมรยากจนเขมรกินหมาอะไรแบบนี้เราจะเห็นภาพอย่างนี้ตลอดสันติภาพไม่ได้มีอยู่จริงในเขมรในยุคที่นายฮุนเซนปกครองตลอดระยะเวลาสี่สิบกว่าปีที่นายฮุนเซนปกครองเขมรนั้นมีแต่เรื่องยิงกับข้างบ้านทั้งนั้นไม่ไทยก็ไปลาวไม่ลาวก็จะไปเวียดนามอย่างเดียวเลยแต่เวียดนามนี่นานๆเขาแวะไปทีหนึ่งไปดูว่าเขาเปิดด่านกันแล้วหรือยัง เอาละครับทีนี้ไอ้เรื่องนี้เนี่ยนะครับมันเลยทำให้เกิดกลุ่มคนออกมาเรียกร้องให้นายฮุนเซนเนี่ยพูดความจริงแต่ว่าไม่มีใครกล้าที่จะเดินทางไปถึงบ้านนายฮุนเซนเอาแต่เลยครับเอาแต่จับกลุ่มปิดถนนเรื่องคนตกงานเรื่องนู้นเรื่องนี้จนกระทั่ง นะครับมีประชาชนกลุ่มใหญ่ๆในฝั่งของนายฮุนเซน ได้เปิดได้เปิดประเด็นนะครับกรณีที่นายฮุนมาเน็ตเคยเดินทางไปฝรั่งเศสและจะไปดูจะไปซื้อจัดหาเครื่องบินราเฟลเอามาประจำการในประเทศเขมร มันก็เลยทำให้นายฮุนเซนฉุกคิดได้ว่าเรื่องราวทั้งหมดที่เราแพ้เสียมเนี่ยก็เพราะแพ้เรื่องของกองทัพอากาศเรื่องของสงครามทางอากาศนายฮุนเซนและนายฮุนมาเน็ตจึงเรียกร้องทำหนังสือไปถึงประเทศสหรัฐอเมริกาห้ามนะครับขายอะไหล่ ห้ามขายเครื่องบิน ยุคยุคห้าและก็ยุคหกที่จะกำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยห้ามขายให้ไทย นะครับทำหนังสือไปที่ประเทศสวีเดนห้ามนำส่งกริพเพนหรือขายอาวุธรวมถึงอะไหล่และการผลิตให้กับไทยทำหนังสือนะครับไปถึงประเทศเกาหลีใต้ว่าอย่าสนับสนุนเครื่องบินรบไม่ว่าจะในรูปแบบการส่งอะไหล่ให้นะครับการดูแลทางด้านเทคโนโลยีเปลี่ยนบล็อกอะไรพวกนี้ ซึ่งสามประเทศนี้ถูกนายฮุนมาเน็ตนำหนังสือร้องเรียนและในเชิงขอร้องแต่ก็เป็นเรื่องร้องเรียนไปถึงสามประเทศนี้ใช้เรื่องนี้เนี่ยเกิดขึ้นมาประมาณ สามสี่ สัปดาห์และประมาณเดือนหนึ่งได้แล้วไม่มีสัญญาณตอบรับจากสามประเทศนี้กลับเข้าสู่เขมร ไม่มีสัญญาณตอบรับดังนั้นเรื่องนี้มันจึงเป็นเรื่องที่ทำให้เขมรเริ่มปริแบ่งออกเป็นสองฝ่ายก็เพราะว่าตอนนี้นายฮุนมัน นายพลเอกเตียเซฮาเริ่มที่จะออกมาพูดแล้วว่าในกองทัพในกองทัพของเขมรข้าพเจ้าพูดในฐานะรัฐมนตรีกลาโหม ของประเทศเขมร เราควรที่จะจัดหาและจัดซื้อเครื่องบินเพื่อป้องกันประเทศตัวเองมากกว่าที่จะไปสั่งไปขอร้องให้นานาประเทศที่ขายเครื่องบินให้กับประเทศไทยนั้นยุติการขาย เพราะทำเรื่องนี้ที่ทำเนี่ยมันไม่ใช่เพิ่งครั้งแรกแต่เขมรพยายามทำมาโดยตลอด พยายามมาโดยตลอดนะครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคมจนกระทั่งยุติการยิงแล้วก็ทำหนังสือไปถึงสามประเทศนี้ว่าอย่าส่งเครื่องบินรบอย่าขายเครื่องบินรบอย่าขายอะไรให้กับทางเสียม แต่ก็ไม่มีสัญญาณตอบรับกลับมาจนกระทั่งล่าสุดนี่นะครับนายฮุนมาเน็ตกับนายฮุนเซนร่วมลงมือกันในฐานะประธานวุฒิสภาและนายกรัฐมนตรี ขอร้องให้สามประเทศนี้ยุติการจำหน่าย เครื่องบินรบให้กับทางประเทศไทย แล้วก็ไม่ได้สัญญาณตอบรับกลับมาอีก ดังนั้นเนี่ยนาย นายเตเซียฮาเนี่ยก็เลยจับประเด็นได้ว่าเราควรจะมีกองทัพอากาศแต่ในขณะเดียวกันที่คำพูดของนายเตเซียฮาที่สื่อสารไปถึงประชาชนเขมรนั้นดูเหมือนกับว่าเริ่มที่จะไม่เกรงใจนายฮุนมาเน็ต เริ่มที่จะส่งสัญญาณถึงพี่น้องประชาชนคนเขมรว่าเราควรจะรวมตัวกัน เราควรที่จะสละเงินสละทองกันจัดตั้งกองทัพอากาศซื้อเครื่องบินมาประจำการอย่างน้อยก็ได้ต่อกรกับเสียมบ้าง เรื่องนี้มันจึงเกิดประเด็นขึ้นมาคือนายฮุนเซนเกิดอารมณ์ไม่ดี นะครับในเทเลแกรมที่ผมเข้าไปดูเนี่ยเหมือนกับว่านายฮุนเซนกำลังกำลังต่อว่านายพลเอกเตียเซฮาว่าอย่าล้ำเส้นในเรื่องของกองทัพเพราะคนที่จะสั่งกองทัพเขมรได้มีเพียงเขากับลูกชายคือฮุนมาเน็ตเท่านั้น ไม่ได้เป็นหน้าที่ของนายเตียบันและไม่ได้เป็นหน้าที่ของเตเซียฮาแต่อย่างใด ดังนั้นขอให้อยู่เฉยๆแล้วปฏิบัติตามคำสั่งที่กองทัพเขมรจะสั่งการลงไปหรือตัวเขาสั่งการลงไปเท่านั้น เรื่องนี้มันก็เลยพอมันไปไปโผล่อยู่ในเทเลแกรมเนี่ยปรากฏว่ามีคนเขมรอื้อเลยนะครับที่ไม่เห็นด้วยกับนายฮุนเซน แต่มีคนเห็นด้วยกับเตเซียฮา ว่าเตเซียฮาเท่านั้นคือคนที่รักเขมรจริง จากการที่เคยถูกนายฮุนเซนไปไปประนามไปประจานว่าตระกูลเตียบันไม่ใช่เขมรแท้แต่เป็นคนไทยที่แปลงสัญชาติมาเป็นเขมร เรื่องนี้โอ้โหตบหน้าตบหน้าไอ้เตียบันกระจายเลยซึ่งจริงๆแล้วความแค้นเรื่องนี้จริงเขาก็แค้นกันมาก่อนนะฮะเพราะเพราะอะไรฮะเพราะเตียบันนะแม่งหนีการไล่ล่าของศรีหนุซึ่งเป็นเขมรแท้ๆ นะครับจนกระทั่งมาเจอไอ้นี่แหละครับไอ้ฮุนเซนเนี่ยไอ้นี่ก็กล่อมจนกระทั่งพากันไปรบด้วยกันแล้วก็ได้รับชัยชนะกลับมาก็แบ่งสรรปันส่วนเรื่องของตำแหน่งแห่งหนนะครับจนกระทั่งล่าสุดเนี่ยมาแตกคอกันแล้วถ้าใครยังไม่เข้าไปเทเลแกรมนะครับลองไปดาวน์โหลดดูแล้วพิมพ์คำว่า Cambodia นะครับคุณจะเห็นกลุ่มโอ้โหพึบพับไปหมดเลยแล้วแต่ท่านจะเลือกเข้ากลุ่มนะครับเราก็สามารถเข้าไปดูก่อนได้แล้วก็ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องกดจอยแต่ถ้าเกิดว่าไอ้กลุ่มนี้แม่งข่าวนี้นี่หว่าเราสนใจก็กดจอยเข้าไปแล้วก็ตั้งค่าปิดเสียงแจ้งเตือนไว้เพราะคอมเมนต์มันรัวทั้งวันนะฮะ รัวทั้งวันจนกระทั่งกลุ่ม กองทัพ เอ ไอ ของนายฮุนเซนก็ ตอนนี้เจาะเข้าไปในกลุ่มเทเลแกรมเกิดกันทุกกลุ่มเลยเห็น เอ ไอ เขมรเต็มไปหมดเลยนะครับ ดังนั้นความขัดแย้งระหว่างสองตระกูลนี้มันเริ่มต้นขึ้นแล้วครับ พี่น้องมีความเห็นเป็นยังไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามานะครับถ้าท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับผมจะไลฟ์สดทุกวันเวลา ยี่สิบนาฬิกานะครับจันทร์ถึงอาทิตย์ส่วนเช้าก็จะแล้วแต่ว่าเป็นบางวันนะครับเอาละครับคลิปนี้ถ้ามีถ้าดีมีประโยชน์ก็ฝากการกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับจะขอบคุณมากท่านใดต้องการสนับสนุนรายการก็สามารถที่จะสนับสนุนรายการได้ตามช่องทางต่างๆดังนี้หนึ่งนะครับ คิว อาร์ Code เลขที่บัญชีสองนะครับปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณที่อยู่ด้านล่างนี้คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ